สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ 100% นะครับผมจะเป็นแผ่นงานใหญ่เลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นงานเย็บเป็นชั้นผมนะครับผมจะเป็นงานเย็บเครื่องจักรนะครับผม จะเป็นงานทอขวัญ หนังเทียมนะครับผมจะเป็นงานหนังเทียมหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมความยาวเส้นผมอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะครับ ขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับผม 13 เซนติเมตรนะครับขนาดลึกของแผ่นงานนะครับผม 13 เซนติเมตรนะครับผมจะเป็นงานทอขวัญหนังเทียมนะครับผมด้านหน้านะครับจะเป็นหน้าไม้ยาวนะครับผมเราสามารถปัดซ้ายปัดขวาหรือปัดตรงกลางได้นะครับผม หน้าตาของแผ่นงานก็จะประมาณนี้นะครับผมกิ๊บจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับผมกิ๊บจะเป็นกิ๊บป๊อกแป๊กนะครับผมไว้เกี่ยวกับเส้นผมของเรานะครับผมเวลาเราติดแฮร์พีชปิดผมบางบนศีรษะนะครับผม ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจในกิ๊บ3ตัวนี้ลูกค้าสามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะครับผมให้เย็บกิ๊บเพิ่มตรงไหนนะครับผมแต่โดยปกตินะครับผมจะแถมกิ๊บอะไหล่ไปให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับตามจำนวนกิ๊บที่มีอยู่บนแฮร์พีชปิดผมบางนะครับผมลูกค้าสามารถเย็บเองได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการติดบนหุ่นคร่าวๆให้ดูกันนะครับผมและผมจะมาหนีบให้ดูกันนะครับผม ลักษณะของการติดนะครับเราแปะลงมาเลยนะครับผม แล้วก็เปิดกิ๊บ ปึ๊บ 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 เราติดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผมก่อนนะครับผมแล้วก็เราค่อยมาหนีบอีกทีนึงนะครับผมลูกค้าสังเกตว่าแฮร์พีชปิดผมบางจะยาวกว่าเส้นผมที่ผมรีวิวนะครับผมเราสามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมหรือว่าเราจะเลี้ยงผมของเราให้ยาวขึ้นได้นะครับผม แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับสามารถสระทำความสะอาดได้สามารถไดหนีบม้วนทำ volume เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมและก็สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับ นี่นะครับติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหวีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาทำการหนีบให้ดูกันนะครับผมได้ทำการเปิดที่หนีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อายุการใช้งานนะครับผมเป็นปีๆนะครับผมแต่ขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับถ้าเราดูแลรักษาดีเราก็จะใช้ได้นานนะครับผมแต่ถ้าเราไม่ดูแลรักษาเราก็ใช้ได้แป๊บเดียวนะครับผม สีของสินค้านะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลดำธรรมชาตินะครับผมลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องสีนะครับเราสามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับหนีบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมให้ดูด้านบนนะครับผม นี่นะ ด้านบนจะเป็นงานทอขวัญหนังเทียมนะครับผมจะเป็นงานทอขวัญหนังเทียมหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม เส้นผมสุขภาพดีแบบนี้เลยนะครับผมกลมกลืนกับเส้นผมของเราเลยนะครับสามารถเสริมผมให้หนาขึ้นได้นะภายในพริบตาเลยนะครับผม สามารถมัดรวบได้นะครับผม สามารถมัดรวบได้แบบต่ำๆนะครับผมจะมัดสูงไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับงานรุ่นนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมของผมครับจะมีสินค้าผมแท้ทุกประเภทเลยนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และร้านอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ